สวัสดีครับมาพบกับรายการคนบ้าบอลเนี่ยแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่ในช่วงไฮไลท์ฟุตบอลนะครับก็เป็นเกมไฮไลท์ระหว่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับชวดโอกาสแซงลิเวอร์พูลขึ้นเป็นจ่าฝูงนะครับหลังจากเปิดบ้านนะครับเสมอกับเอเวอร์ตันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับมาดูกันว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเพิ่มเติมในเกมนี้บ้างนะครับในนาทีที่ สี่สิบสาม นะครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากบูโน่เฟร์นันเดสไหลบอลถวายพานให้อองโตนี่มาชิยานะครับสอดมาวางเท้าแปด้วยขวานะครับบอลเข้าไปฉลับแนวรับเอเวอร์ตันบอลพุ่งแสกหน้าจอร์แดนพิงฟอร์ดเข้าประตูไปจบเกมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในนาทีที่ ห้าสิบหก นะครับเอเวอร์ตันก็มาตามตีเสมอได้เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากจังหวะของเดมารายเกรย์นะครับกระชากบอลขึ้นมาจากข้างสนามก่อนจะไหลต่อให้กับอับดุลไลดูกูเล่แล้วแทงมาให้ทางขวาให้แอนดรัสเทาเซนนะครับดุดมาซัดโล่งๆคนเดียวในกรอบเขตโทษบอลซุกตุงตะข่ายหนึ่งประตูต่อหนึ่งในนาทีที่ หกสิบห้านะครับในนาทีที่ แปดสิบห้า เอเวอร์ตันเกือบทำช็อตช็อกเจ้าถิ่นนะครับจากจังหวะเตะมุมของทอมเดวิดหลุดเดียวมาในเขตโทษนะครับไหลไปให้เสาไกลเยอรี่มีน่านะครับสอดมาแปลลงๆเข้าประตูแต่ผู้ตัดสินเช็ค วี เอ อาร์ ยึดประตูคืนเนื่องจากประการหลังทีมชาติโคลอมเบียล้ำหน้านะครับจบเกมนะครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ